อรุณสวัสดิ์เช้าวันพุธครับผม andrewbiggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศัพท์ข่าวง่ายนิดเดียว Good morning on this Wednesday morning. How are you? Let's have a look at the news and practice some new words. โอเค เรามาเริ่มต้นกับพาดหัวข่าวนี้ครับ Fugitive German caught after 9 years. อีกครั้งหนึ่ง Fugitive German caught after 9 years. พาดหัวข่าวนี้เกี่ยวข้องกับชาวเยอรมันคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจอ้างว่าฆ่า ผู้หญิงไทยคนหนึ่งเมื่อ 9 ปีที่แล้ว แล้วก็ หนีคดี ในภาษาอังกฤษหนีคดีครับ คนที่หนีคดีอย่างนี้เราเรียกว่า fugitive ครับ ออกเสียงว่า fugitive ครับ fugitive ก็คือคนที่ตำรวจอยากพบหรือ ศาลตัดสินใจแล้วว่าผิด แล้วก็หนีเลยแหกคุกหรือสักวันหนึ่งก็มีโอกาสก็วิ่งหนีเลย แล้วก็ไม่เจอ คนอย่างนี้เรียกว่า fugitive คนนี้เป็นชาวเยอรมันครับ ก็เลยเขาเรียกว่า fugitive German ครับ caught มาจากคำว่า catch จำได้ไหมเมื่อวานเราคุยเรื่องนี้กับสำนวนหนึ่งครับ caught up in แต่ catch ในภาษาอังกฤษแปลว่าจับครับ ถูกจับก็ต้องเป็น to be caught ครับ to be caught catch caught caught ครับ Fugitive German caught ย่อมาจาก fugitive German is caught ครับ ก็ถูกจับ after หลังจาก 9 years หลังจาก 9 ปีครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเมืองบ้างครับ ก็เริ่มต้นกับเรื่องนี้ครับ การเลือก สมาชิก วุฒิสภาครับ หลังจากนี้นะครับ ต่อจากนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งครับ สมาชิกวุฒิสภาก็เป็นการต้องได้รับการเลือก แล้วใครจะเป็นประธานกรรมการ ที่จะเลือก senators อย่างพวกนี้นะครับ ก็เป็นประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นเองครับ ประวิตร heads selection of senators ครับ ดูคำสุดท้ายก่อนครับ senator คือสมาชิกวุฒิสภาครับ senator เห็นไหมครับ เขาสะกดด้วย tor ตอนท้าย แต่ความจริงแล้วก็ออกเสียงเป็น ter ครับ senator ครับ senator senator ก็ไม่ว่าอะไรครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกเสียงเป็น senator ประวิตรที่นี่ก็คือประวิตรวงษ์สุวรรณ head ครับ head แปลว่าศีรษะ แต่เมื่อเป็นกริยาอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นผู้นำเป็นประธาน เป็นเบอร์หนึ่งของอะไรสักอย่างครับ เป็นผู้กำกับก็ได้ ประวิตร heads selection of senators ในภาษาอังกฤษ select ก็แปลว่าเลือกครับ คำนามคือ selection การเลือกการคัดเลือกครับ ก็คือ selection of senators ครับ ของวุฒิสมาชิกครับ ประวิตรเป็นประธานกรรมการที่จะทำอย่างนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งเช้าวันนี้คือเรื่องในการรณรงค์หาเสียง ก่อนการเลือกตั้งในวันที่ 24 เดือนหน้า จะมีโต้วาทีระหว่างผู้สมัครเป็นนายกรัฐมนตรีครับหมายถึงหัวหน้าไม่ใช่หัวหน้าคนที่ได้รับการเสนอว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีจะมาพูดคุยกันจะมาโต้วาทีกัน แล้วเมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ถามนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาว่าแล้วท่านจะไปโต้วาทีกับผู้อื่นไหมก็บอกว่า no ดูพาดหัวข่าวครับประยุทธ์ slams the door on Prime Minister debates อีกครั้งหนึ่งประยุทธ์ slams the door on Prime Minister debates ครับ ประยุทธ์ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาครับ to slam the door ในภาษาอังกฤษเป็นสำนวน ปกติ to slam the door ก็คือปิดประตูอย่างแรงครับแล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่จะทำอย่างนี้เขามีอารมณ์อย่างไรครับก็แน่นอนโกรธใช่ไหมครับประยุทธ์ slams the door ก็คือประยุทธ์ปิดประตูอย่างหนักแต่ในเชิงสำนวนก็แปลว่าปฏิเสธอย่างแรงครับ On เกี่ยวกับอะไรครับ Prime Minister debates ครับ debate ก็คือโต้วาทีครับ Prime Minister ก็คือนายกรัฐมนตรีการโต้วาทีกับผู้สมัครนายกรัฐมนตรี แต่ประยุทธ์ slams the door ที่นี่บอกว่าไม่เลยไม่มีทางที่จะทำครับ That's all for me on this Wednesday morning. Have a great day and we will see you again tomorrow on ศัพท์ข่าวง่ายนิดเดียว I'm Andrew Biggs. สวัสดีครับ